ทศชาติชาดก เรื่อง พระเตมีย์ผู้ยิ่งด้วยเนกขัมมบารมี ตอนที่หนึ่ง ชีวิตนี้เป็นของเรา ทุกคนมีสิทธิ์ในการเลือกดำเนินชีวิต ว่าจะให้เป็นไปในทิศทางใด จะเลือกเรียนในสาขาวิชาอะไร หากอยู่ในโลกเสรี ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเรียนได้ตามใจชอบ ตามความถนัดของตน การทำงานเลี้ยงชีพก็เช่นเดียวกัน จะทำงานในอาชีพใด เราก็สามารถเลือกได้ และเมื่อทำไปแล้ว เกิดไม่ชอบใจขึ้นมา ก็สามารถเปลี่ยนอาชีพใหม่ได้ไม่ยากนัก แต่วิชาชีวิตนั้น คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยรู้กันเลยว่า ต้นแบบชีวิตที่ดีที่สุดนั้นเป็นเช่นไร ควรจะเลือกดำเนินชีวิตอย่างไร และทำอย่างไร ชีวิตจึงจะมีคุณค่าสูงสุด เป็นชีวิตที่สดใสสวยงาม ที่เมื่อนึกถึงแล้ว ก็ยังปลื้มใจว่า ได้กระทำแต่สิ่งที่ดีงาม เป็นที่น่าชื่นอกชื่นใจ ไม่มีเรื่องเสื่อมเสียเลย การจะให้เป็นอย่างนั้นได้ ก็ต้องศึกษาเรื่องราวของท่าน ผู้ที่ประสบความสำเร็จอันสูงสุดในชีวิต ว่าท่านดำเนินชีวิตอย่างไร แล้วก็ปฏิบัติให้ได้ตามนั้น ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ บุคคลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ที่จะเกินกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดานั้นไม่มี จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องเรียนรู้ว่า อดีตชาติ ก่อนที่พระพุทธองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ดำเนินชีวิตโดยมีหลักการอย่างไร ขอเชิญทุกท่าน ได้พบกับเรื่องราวของพระบรมโพธิสัตว์ ในพระชาติที่สำคัญสำคัญว่า ก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างไร เพื่อจะได้เป็นแบบอย่างให้เรา ได้ดำเนินตามต่อไป โดยในอดีตชาติที่ผ่านมานั้น พระองค์ทรงสั่งสมคุณความดีที่เรียกกันว่า บารมี คำว่าบารมีนั้นก็คือบุญ ที่กลั่นตัวจนกระทั่งเป็นพลังมวลแห่งความบริสุทธิ์ ที่มีอานุภาพมาก ซึ่งเกิดจากความตั้งใจสั่งสมบุญ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มีสิบประการคือ ทานบารมี ศีลบารมี เนกขมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และ อุเบกขาบารมี แบ่งเป็นสามระดับคือ อย่างปกติธรรมดา ยกตัวอย่างเช่น ทาน การให้วัตถุสิ่งของภายนอก เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็กลั่นตัวเป็นบารมี เรียกว่า ทานบารมี ถ้าเป็นอย่างปานกลาง ก็สามารถให้เลือดเนื้อและอวัยวะของตน เมื่อสั่งสมมากเข้า ก็เป็นบารมีที่เรียกว่า อุปบารมี และบารมีอย่างสูงสุด สามารถให้ได้แม้กระทั่งชีวิตของตน เรียกว่า ปรมัตถบารมี สำหรับในบารมีอีกเก้าประการที่เหลือ ก็แบ่งออกเป็นสามระดับโดยนัยนี้เช่นกัน จึงรวมเป็นบารมีสามสิบทัศ ที่พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ต้องบำเพ็ญให้เต็มเปี่ยม จึงจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้ว เมื่อเกิดมาต้องมีเป้าหมาย คือต้องบำเพ็ญบารมี เพื่อให้บรรลุธรรมอันประเสริฐ อันสูงสุด เพื่อนำพาตน ให้หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดในภพสาม ซึ่งเป็นเหมือนวังวนแห่งทะเลทุกข์ เพื่อให้เข้าถึงพระนิพพาน อันเป็นแดนบรมสุขที่ยั่งยืน ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ไม่มีการแก่ การเจ็บ การตาย และการถูกทันทรมานในอบายภูมิ อันน่าสยดสยองอีกต่อไป ผู้ที่ปรารถนาเพื่อเป็นพระอรหันตสาวก แล้วเข้านิพพาน ก็ต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ เมื่อได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พระองค์เป็นยอดกัลยาณมิตร แนะนำวิธีการให้พ้นทุกข์ เมื่อทำตามคำแนะนำนั้น ก็จะสามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็ต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการ ให้เต็มเปี่ยม ในระดับที่จะบรรลุธรรมวิเศษนั้น ได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องมีใครสอน จึงจะตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ ผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องบำเพ็ญบารมีทั้งสามสิบทัศ ให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ในระดับที่จะเป็นพระบรมครูของมนุษย์เทวดา รูปพรหมและอรูปพรหม จึงจะตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ พระเตมี คือพระชาติชาติหนึ่ง ในทศชาติชาดก หรือพระเจ้าสิบชาติ ที่พระบรมโพธิสัตว์ของเรา ทรงบำเพ็ญเนกขมะบารมีอย่างยิ่งยวด ในระดับที่เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ซึ่งจัดเป็นปรมัตถบารมี แต่ก็มิได้หมายความว่า พระองค์ทรงบำเพ็ญเนกขมะบารมีเพียงอย่างเดียว ที่จริงแล้ว ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งสิบประการไปพร้อมๆกัน เพียงแต่ในพระชาตินี้ ทรงบำเพ็ญเนกขมะบารมีอย่างเด่นชัด คือการออกจากกามคุณทั้งห้า อันเป็นประดุจเหยื่อล่อให้สรรพชีวิต ติดอยู่ในภพสาม ทรงดำริออกจากกาม สละราชสมบัติอย่างไม่มีเยื่อใย ขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย จงตั้งใจสดับโดยเคารพ เพื่อความรู้และความเข้าใจ อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ใหญ่ เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา และทำให้เป็นผู้ฉลาดในการดำเนินชีวิต และเพื่อเป็นกำลังใจ ในการสร้างบารมีของท่านทั้งหลาย ให้ยิ่งขึ้นไป ที่ยกเอาเรื่องพระเตมีขึ้นก่อน ก็เพื่อจะให้เกิดความเคารพเทิดทูนพระองค์ว่า ทรงทำในสิ่งที่คนทั้งหลายทำได้ยาก เป็นการฝืนกระแสกิเลสอย่างยิ่งยวด ดังนั้น จึงสมควรจะกล่าวเริ่มต้น จากเรื่องพระเตมีไป จนจบทั้งสิบเรื่อง โดยไม่ให้ผิดเพี้ยนไปจากพระบาลี และอรรถกถา ขอเชิญทุกท่าน ได้ติดตามรับฟังเรื่องราวอันน่าประทับใจ ดังที่จะเล่าต่อไปนี้ ณธรรมสภาอันเป็นสถานที่ประชุมกันเพื่อฟังธรรม และสนทนาธรรม ของพุทธบริษัททั้งหลาย ภายในพระเชตวันมหาวิหาร พุทธสถานอันงดงาม มีต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มรื่น เป็นที่น่ารื่นรมใจ วันหนึ่ง ได้มีภิกษุหมู่ใหญ่ผู้ใคร่ต่อการศึกษา ได้มาประชุมกันเพื่อฟังธรรม และสนทนาธรรม ในวันนั้น ที่ประชุมได้สนทนากัน ในหัวข้อว่า การเสด็จออกผนวดของพระบรมโพธิสัตว์ ในขณะที่ยังทรงเป็นเจ้าชายผู้งามสง่า สมบูรณ์พร้อมด้วยมนุษย์สมบัติทุกอย่าง ที่ใครๆก็หวังว่า พระองค์จะได้เสวยสมบัติจักรพรรดินั้น ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ในคราวนั้น พระบรมศาสดา ทรงประทับอยู่ในที่หลีกเร้น ได้สดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้น ด้วยทิพโสตอันบริสุทธิ์ ล่วงเลยโสตของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และทรงเห็นว่า เป็นเวลาอันสมควร ที่จะทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย จึงเสด็จมาณธรรมสภานั้น ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ภิกษุจัดถวาย แล้วตรัสถามถึงคำสนทนา ที่ได้เริ่มต้นแต่ยังคงค้างอยู่ เพราะเหตุที่พระองค์เสด็จในระหว่างว่า กำลังสนทนากันถึงเรื่องอะไรอยู่ เมื่อทรงสดับคำสนทนาของภิกษุเหล่านั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคต ผู้มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว ได้สละราชสมบัติออกผนวดในชาตินี้ ไม่น่าอัศจรรย์เลย แต่เมื่อครั้งเราตถาคต ยังบำเพ็ญบารมีอยู่นั้น ได้สละราชสมบัติออกบวช นั่นเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า ครั้นตรัสดังนี้แล้ว จึงทรงประทับนั่งนิ่งอยู่ พระภิกษุทั้งหลายที่นั่งประชุมกันอยู่ในที่นั้น เห็นเป็นโอกาส ที่จะได้ฟังธรรมอันพิสดาร เป็นที่จับจิตจับใจ จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในกาลก่อน ที่พระองค์ยังบำเพ็ญบารมีไม่เต็มเปี่ยมอยู่นั้น ได้สละราชสมบัติ เสด็จออกบวช มีเรื่องราวเป็นอย่างไร ขอพระองค์ทรงแสดงให้แจ่มแจ้งโดยเถิดพระเจ้าข้า เรื่องราวที่พระองค์ตรัสเล่าให้ภิกษุเหล่านั้นได้สดับ จะเป็นที่เพลิดเพลินเจริญใจอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป